ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผม อ่ะก็ผมกับพามาเล่นเกมอันวิถีแห่งกิเลนเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับแป๊บ <laughs> เสียงนอด <laughs> โอเคนะครับก็พกทุนมาที่หนึ่งแสนนะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะอ่ะก็ผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่าย จี ทู จี ห้าหนึ่ง นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับส่วนระบบเว็บก็ดีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งค่ายที่ผมมาซ้ำประจำเนาะมา เดี๋ยวซื้อโบนัสที่เบียร์สี่ร้อยแล้วกันนะครับ ซื้อโบนัสที่จามเหมือนเออ เอานะฮะ scatter นะครับเปิดมาสวยๆงามๆ โอเคนะครับถือว่าได้สวยครับผม แตกเร็วเลิกเร็วเลย ข่อยบ่ยื้อเด้อหลายคลิปแล้วข่อยยื้อ สิบ spin เพิ่มตัวคูณเทื่อละสามไป ขอหอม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 เลย หอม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  โอ้ เฮ้ยไหวเกิด โอ้โหไหวเกิดน่าจะไหลต่อนะครับ ไว้เกิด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  เออไว้สวย เคหนึ่งเคหนึ่ง โอ้ยเคหนึ่งเคหนึ่ง ถ้าเคหนึ่งได้สิบไปต่อนะครับผมนะ เอาได้สิบครับผม รอบเนี่ยขวาเคสองก็ได้อ๋อ ปุ๊บ โอ้ โอ้ยเปิดแรกก็เกลือเลยนะครับ กิเลนอาบเกลือนะครับ ไอ้ กิเลนอาบเกลือ ทอด อืมเกลือที่ไหลทอดแมมเลย <laughs> ซัดกับข้าวเหนียวตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยแบบนี้เนี่ยอะ สิบ spin combo เพิ่มตัวคูณเทือละสวงไป อืม มันจะได้หอมหอมหอมจากเทียบ่ล่ะครับพี่น้องมันก็เงียบกริบเถอะ สะสมตัวคุ้นโดนเถอะ ถุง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 ช่องสอง โอ้ย ยังไม่มีช็อตใหญ่ๆเข้าเลยนะครับผมนะมีแต่ช็อตปัวปัวเปียเปียนะครับ โอ้ยไม่ที่สองก็เกลือ เคยได้ยินไหมนะครับผมนากีเรียนอาบเกลือนะครับ ไป แปดสปินนะครับเพิ่มตัวคูณเทือละสาม ไม่ที่สาม เจ๊งไปแล้วสองไม่ กูคือบ่เป็นสิบช่องหนึ่งวะ สามไม้ผมยังไม่เห็นไม้ไหนจะแตกเลยนะครับผมนะโอ้ยลูกข่อยฮา กินข่อยอย่างเดียวเลยเว้ย เอาแปดสปินคูณสามอีกแล้วเมื่อกี้เลยก็แปดสปินคูณสามก็ถือกินไปครับพี่น้อง โอ้ย เกลือจังซี่มันที่ไหวเดือนะครับผมนะเกลือติดต่อจังซี่แหมมันต้องมีแตกเนี่ยเกลือเนี่ยนะครับจังซี่ข่อยก็บ่ว่าเด้อ อันนี้แม่นเล่นเกลืออย่างเดียวเลยนะครับผม เบิ่งมัน เบิ่งมัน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  เบิ่งมันเบิ่งมันบัดนี้ โอ้โหอะไรครับเนี่ย อันนี้เพิ่มสองสปินนะครับ สิบได้ไหมเอ่ยช่องสามอ่ะ สิบ อ่าได้อยู่เปลี่ยนเป็นสิบเปลี่ยนเป็นสิบ เปลี่ยนเป็นสิบสวย มาเริ่มมีเสียงแล้วเริ่มมีเสียงแล้วไหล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 ได้อยู่ตอนนี้ก็ บังก็ไปนะครับผมโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาแตกแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็บังก็ไปไหลอีกไหลอีก เรียบร้อยครับผมขวัญเอ้ยขวัญมาพี่น้องเอ้ยผมหัวจะแตก เอาบางทีก็จุ๊บเปอร์นะครับหอมหอมหอมไปหนึ่งที ขวัญเอ้ยขวัญมาโอ้ยซอยสิแตกค่อยๆเนาะ อย่าบอกนะตุ่มเดียวตุ่มเดียวอีหลีวะโอ้ โอ้ยหัวจะแตกพี่น้องเลย ไป ตามทุนอีกยาวครับผม เอามันก็สุ่มได้แต่ตัวเก่าแท้เดี๋ยวนี้เหรอเปลี่ยนสปินคูณสามอีกแล้ว เอาสเพียมันที่แตกซ้ำก็ได้เด้อนะครับ ใส่ล่ะ ใส่ล่ะก็ไม่เห็นแตกซ้ำเนี่ย โอ้หนึ่งสปิน ยังไม่ combo สัก combo เลยนะครับผมนะ ละไม้มันแตกหนักด้วยนะครับเมื่อกี้ โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เฮ้ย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  เพิ่มอีกสองสปินนะเพิ่มไหม โหสี่สิบ หืม อ่ะเพิ่มอีกหนึ่งสปินพอได้ต่อลมหายใจ โอ้ย อ่ะเพิ่มอีกหนึ่งสปินนะครับเอาเพิ่มยังไงก็เพิ่มมา ได้สี่สิบบาทนึงไหม ฮะ โอ้ย ซื้อโบนัสสามหมื่นในคืนสี่สิบบาท แม่มึงลูกข่อยอย่าหา กี่เหรียญหน่อย ไป โอ้ เบิดคำสีว่าวเลยวะ เมียงลูกข่อยอย่าหา อ่ะเพิ่มมาสิบสปินรอบนี้ ไอ้ โอ้มันก็เกินไปนะครับ เมียข่อยแตกว่าหันนี่มันเอาของข่อยไปเบิดเลยนะครับผมนะ เกินไป อ๋อ เอาละคูณสิบหกนะครับเหลืออีกเก้าสปินนะครับ เอาเพิ่มอีกหนึ่งสปินไม่เป็นไร โอ้ย ซื้อโบนัสสามหมื่นได้ขึ้นสี่สิบบาท เฮ้ยได้เคสสวย อุ้ยเจ็ดโอ้นึกว่าเจ็ดหมื่นเมียมเฮ้ยเจ็ดพัน <laughs> โอ้ โอ้ ตาเพี้ยนไปเบิดแล้วครับผม เฮ้ยคูณยี่สิบสองใส่งานเนี่ยมันคุ้มเนี่ยสู โอ้ย โอ้ เอาได้อยู่วางก็ไปเอา ได้ ยังได้ไปต่ออีกหนึ่งไม้นะครับโอ้ เฮ้ยมันก็จะมาเกลือค่ะเกลือเนี่ยเทกิลินตากเกลือ โอ้หนักหน้าเลยครับผม แปดสปินคอมโบเพิ่มตัวคุณเธอละสองมา มันก็บอเนี่ยหรอมันอาจจะไถ่พายุก็ได้นะครับผมนะ มันอาจจะแตกต่อเนื่องแบบไถ่พายุแบบบึ้มบึ้มบึ้มเลยก็ได้ เกมยังไม่จบนะครับ อย่าเฝ้าตัดสินใจ มันอาจจะร้องใจเขาอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ มันอาจจะมีรางวัลยังไงล้อเสือไผ่ฮะอีเลี้ย เสียกว่ารถ อืมเห็นว่าเห็นว่ามันพยายามสะสมตัวคุณเรื่อยๆอยู่ เออมันก็บอกว่าใจเย็นๆอย่าฟ้าวนะครับมันบอกแต่ว่าทุนข่อยสิเบิดแล้วล่ะนี่ใจเย็นๆนี่ <laughs> โอ้โห ยอมใจแต่ซื้อโบนัสสามหมื่นได้คืนสี่สิบบาทนี่แหละครับผมน้ำตาจะไหล ไม่น่าจะรอดนะครับดูแล้วก็ไม่น่าจะรอดนะครับ <sighs> กีเลนตากเกลือนะครับ ถ้าจะถอยเบ็ดลงไปเล่นก็ไม่ได้แล้วนะครับผมนะมันก็ต้องอัดเบ็ดขึ้นอย่างเดียวนะครับ ถ้าได้ก็ได้ไปเลยนะครับไม่ได้ก็เบิร์ดดากอะ ไหวเกิดขบวนตอนนั้นอือหือ ว่าน่ารอดดอกพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ยังได้ไปต่อยังได้ไปต่อ ความหวังหมู่บ้านนี่นี่ โอ้ยความหวังหมู่บ้านก็บ่เข้าอีก อืม สรุปคือกิเลนน้อยไม่ได้แอมไม่ได้แอมมันนะครับผมนะ กิเลนน้อยตากเกลือนะครับ เอาโอเคนะครับก็ผู้ใดอยากลองเบิกนะครับสำหรับค่าย จี ทู จี ห้าหนึ่ง นะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบใหญ่เลยนะเอ้ย ค่ายใหญ่นะครับระบบการเงินก็โอเคนะครับก็เป็นค่ายใหญ่นะครับ ไปครับพี่น้องเอ้ย เสียจนแบบสมองล้วนไปเลยนะครับผมนะเจอดอกสามหมื่นคืนสี่สิบหน้ามืดเลยนะครับผมนะ ไปครับผมไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะแยกย้ายกันครับผมปุ๊บปุ๊บไปครับมุ้ยโดนไปแสนหนึ่งหน้ามืดเลยครับผม